มือต้อนรับเป็นกำลังใจให้น้องๆหน่อยได้ไหมคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหนๆมารวมตัวกันแล้ว ทักทายสวัสดีแฟนๆแนะนำตัวกันนิดนึงครับผม
โอเค สวัสดีครับพวกเรา Boys Lost in Thailand ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
那一位一位跟大家介绍自己一下吧。แต่ละคนทักทายแนะนำชื่อตัวเองหน่อยนะ อย่างเป็นทางการครั้งแรกครับ
大家好，大家好，
不要紧张。
我是名字他泰少年的忙内 F4 黄乐轩ครับ
大家好，我是黄俊硕，我来自韩国，我是就是 Inside 的艺人，谢谢大家。
来自韩国还讲中文呢哈。
好，大家好，我叫尹志兰，来自中国。
耶。
ครับ สวัสดีครับ ปอร์เช่ครับ เป็นคนไทยครับผม
大家好，我是ทะเลหมารีเฉินสวัสดีครับทะเลครับผม เป็นคนไทยเหมือนกันครับ
ครับ สวัสดีครับ เติร์ดนะครับผม จากประเทศไทยครับ
大家好，我是陈独君，我是韩国人，请多多关照，谢谢。
大家好，我是刘卓杰，来自中国。
大家好，我叫吴景潇，สวัสดีครับ ผมชื่ออีทัศน์มาจากประเทศไทยครับ
สวัสดีครับผมชื่อชาวนะครับ大家好，我是李在恩，我来自韩国，谢谢。
ชื่นใจแล้วดิฉันสามารถกลับบ้านโดยไม่รับตังค์ได้เลยนะคะวันนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะก็วันนี้พิเศษมากคุณหลิวคะ Boy Lost in Thailand ให้คุณหลิวแบ่งปันหน่อยค่ะว่า ถ้าเปรียบเทียบกับ Reality อื่น ๆ ที่เรามีอยู่ในจอตอนนี้เหมือนต่างกันยังไงคะ跟其他的节目有什么不一样呢？
那我先用中文讲哈，就是其实我们这个是一个真人秀，然后呢，实际上它是泰国第一例，就是有多个国家的艺人在一起的一个真人秀。其实我是希望他们通过这个节目呢，去找到自己，然后呢，去走出自己的舒适区，然后呢，去更多挑战自己的能力，然后呢，同时也可以领略到泰国的风景和文化。
น่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ก็คือจริงๆแล้วคือเป็นรายการinternational ที่เรื่องแรกที่ว่าคือรวบรวมศิลปินจาก3ประเทศที่มาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
21 วัน
ดังนั้นสรุปนิดนึงก็จะมีไทย
ไทยเกาหลีแล้วก็คือจีนด้วยค่ะใช่ค่ะ
เกาหลีจีนค่ะ อยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่นะคะ
ก็ประมาณ 21 วัน แล้วก็คือพวกเขาอยู่ด้วยกันคืออย่างแรกเลยก็คืออุปสรรคที่แรงที่สุดก็คือภาษา อย่างเมื่อกี้ที่ trailer ที่เราเห็นกันเนาะก็คือบางทีพวกเขาพูดภาษาเกาหลีกัน แล้วก็คนอื่นก็ว่าฮะเขาพูดอะไรนะ
三个语言呢？
ใช่ไหม ใช่แล้วก็คือจริง ๆ แล้วคือพวกเขารู้สึกว่าคือแบบ 21 วันที่อยู่ด้วยกันนะคะไม่ว่าคือความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกัน เราก็จะเห็นว่าต่างคนก็คือรู้จักนิสัยของตัวเองใช่ไหมคะ
刘总，我以为他们能都会泰文，会中文，不是
他们很努力了，然后就是每个人都在，
很努力。所以刚刚那个用背的吗？
对，
<laughs> อ๋อใช้ท่องเอาเหรอเมื่อกี้
其实他们现在已经很多人是四国语言，对，所以他们都非常非常的优秀。对于我来讲的话，我觉得就是我能为他们提供，或者说就是我们的陈海东先生，就是洞察娱乐能够为他们提供这样一个平台，还有我们的合作伙伴，就是大力的支持，让他们能够走到今天。所以他们最应该感谢的是我们的合作伙伴，还有我们的粉丝们，因为大家都真的为他们付出了很多的心血。
เก่งมาก อืม อืม อืมทุกท่านเมื่อกี้ที่พูดภาษาจีนหมดเนี่ยคือบางคนใช้ท่องเอานะคือต้องพยายามมากๆเลยนะถึงแม้จะมีสมาชิกบางคนพูดได้หลายภาษาแต่บางคนก็ได้แค่ไม่กี่ภาษานั่นหมายความว่าเวลาสื่อสารน่าจะเป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะเนาะเราก็อยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
24 ชั่วโมงเลยด้วย
ใช่ค่ะ
3 สัปดาห์เมื่อกี้ถามคุณหลิวไปแล้วนะว่าในมุมของ Insight มองยังไง
ใช่ค่ะ
แล้วหนุ่มๆล่ะคะ3 สัปดาห์อยู่ด้วยกันมันยากง่ายขนาดไหน最大的挑战因为24个小时3周嘛3สัปดาห์เต็มนะคะ 3 weeks that you spend time together. It's not a short period of time for sure for strangers to stay together. And what is your, I mean, just share with us the biggest challenge maybe.
Yeah.
ท้าทายที่สุด最大的挑战是什么跟我们分享一下เดี๋ยวใครก่อนเนี่ย in touch ไหม
น้องอิงไหม
in touch ไหม in ไหมคะ
ครับ
อิทาชิอิทาชิ
เดี๋ยวผมเอาก่อนก็ได้ครับ <laughs> ก็ผมรู้สึกว่าอุปสรรคอย่างแรกเลยคือผมรู้สึกว่าแรกๆอ่ะเรามาจากต่างประเทศกันเนาะครับแล้วก็ภาษาก็ต่างกันแล้วก็วัฒนธรรมก็ต่างกันดังนั้นแรกๆผมรู้สึกว่าเอ้ยเราจะเข้ากันไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมแต่พอไปเข้าในรายการเราได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเราเริ่มสนิทกันมากขึ้นเรารู้จักนิสัยของแต่ละคนมากขึ้นแล้วเราก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันมีเวลาที่ดีร่วมกันครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับผม
อืมตอบแล้วหล่อขึ้น10เท่าเลยนะคะ
ครับ
เออลองมาฟังแบบจากชาติอื่นกับเกาหลีไหมคะลองไหมลองไหม
ได้เลยค่ะงั้นเชิญ
จบ ใครดีคะ
น้องตกยุนเลยกันเนาะ
아,
อ่า
네. 아, 저는 한국말로 할게요. 일단 촬영을 하면서 이제 재미있는 경험이라고 생각을 했는데, 촬영을 하면 할수록 이게 그냥 단순한 예능이 아니라 사람 대 사람을 연결하는 정말 소중한 시간이었던 것 같아요.
อืม
그리고 이제 언어는 다르지만 우리 이제 다 진심으로 다 통했고 3주 동안 짧았지만 정말 소중한 인연을 만났다고 생각합니다. 감사합니다.
ตอนนี้เรารู้สึกว่าเหมือนอยู่ในบอยลอสใจ
อื มใช่
คือเราแบบฟังไม่เข้าใจเลย งั้นเราขอจิงหลานหรือว่าจิงซูลงแปลใจความให้ฟังหน่อยได้ไหมคะจิงหลาน或จิงซู可以翻译一下吗？
At first, like he thought it would be just like a variety show, but after spending 3 weeks, he realized it's just not a variety show, and then he realized like it's really meaningful time as connects with others, and then he really great for making connection as like people.
อื
Thank you.
โอเค
มแปลได้ดีมาก ๆ เลยครับ
Thank you.
เอาเวอร์ชันไทยอีกสักคนได้ไหมคะคุณหลิว
ได้เลยค่ะ
น้องคนไหนดีคะ
งั้นน้องโปเช่ไหมคะ
เนี่ย มองตาพอดีเลยค่ะ ฝั่งนู้นค่ะ สุดหล่อครับทะเลครับ
อ๋อเลเลก็ได้ครับผมฮะก็เอาจริง ๆ คือตอนแรกรู้สึกเหมือนจะไปทำงานใช่ไหมครับก็ได้เป็นโปรเจกต์นี้เข้ามาแต่ว่าพอเวลาจริงๆมันไปอยู่ที่นู่นนะทุกคนมันไม่เหมือนทำงานละมันเหมือนเราไปใช้ชีวิตมากกว่าแบบเออเราเหมือนเราไปเที่ยวนานๆสักที่หนึ่งเป็นเหมือน vacation ยาวๆแล้วก็เออได้เจอกับเพื่อนใหม่ๆแก๊งใหม่ๆอะไรเงี้ยครับผมส่วนเรื่องภาษามันก็เป็นอุปสรรคช่วงแรกๆ แต่ว่าถ้าสมมุติคนนี้พูดภาษาที่ไม่ตรงกับเราเนี่ยเราก็จะมีอีกคนหนึ่งคอยแปลให้ได้ตลอดมันช่วยกัน
มีล่าม
ใช่แต่ละคนก็ผลัดกันเป็นล่ามอะไรเงี้ยครับผมจนมันสามารถ
ล่ามถูกต้อง
communicate กันได้หมด
ว้าว
สุดท้ายก็พอมาถึงช่วงสุดท้ายนี่ก็คือ เราไม่ต้องใช้ล่ามแล้ว แล้วก็ใช้มือบ้างใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ยได้หมดเลยครับผม
ใช้มือบ้างใช้อะไรบ้างนะ
อ่า
<laughs> โอเค รู้กันรู้กันนะคะ ทุกท่านต้องไปติดตามกันเอง แต่ได้ข่าวรู้ไหมคะว่ามีสมาชิกบางคนเนี่ยมาเมืองไทยเป็นครั้งแรก ดิฉันว่ามาไม่ยากไม่ง่ายนะ คนไหนก็ไม่รู้好像听到有一位是第一次来泰国是谁呢？谁คะคนไหนคะ
สวัสดีครับ这个是我。
卓杰เหรอ第一次来泰国工作，也是第一次来泰国，那感觉怎么样？跟大家分享一下。
<laughs> 对，因为自己之前就是篮球运动员，然后从来没有出来过。然后刚开始来的时候，我就非常担心我的语言，然后和大家相处。但是自从来到这里，然后跟大家就是相处完以后，节目拍完以后，就在一起非常开心。然后就是这个回忆也是我人生最美好的经历之一啊。
โอ้โห น่ารักมาก ตอนแรกกังวล แต่พอได้อยู่ด้วยกันได้เรียนรู้รู้จักกันและกัน ความกังวลนั้นก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
เออเหลือไว้แต่มิตรภาพ ทีนี้ทุกคนคะฝ้ายว่าในรายการมันมีความท้าทายเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนลองแบ่งปันหน่อยว่าในมุมของตัวเองเนี่ยสิ่งที่ท้าทายมากที่สุดคืออะไร最大的挑战对你来说是什么？我们来从คุณเติร์ดน้องเติร์ดน้องเติร์ดจ๋าอยู่นู่นอยู่นู่น 分享一下
ครับผม ครับ ครับสำหรับผมนะครับ อย่างแรกเลยความท้าทายของผมก็คือปกติแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ introvert มากอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่เคยได้อยู่กับเพื่อนๆมากมายขนาดนี้ครับ แล้วก็ในชีวิตปกติอะเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยครับ แล้วก็เก็บตัว แต่พอเราได้มารวมตัวกันเนี้ยมันรู้สึกว่าเรามาจอยมาทำสิ่งที่มันสนุก ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เรากลัวตั้งแต่แรกครับผม ก็เลยรู้สึกว่า พอมาอยู่จริง ๆ มันมีแต่แบบทุกคน cheer up กัน energy ดีๆ ให้กันในทุกๆวันเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกๆคนครับ
เราอยากได้ยินอย่างอีกสักคนหนึ่งเป็นแบบ How about Jaun? Could you please share with us a little bit about the biggest challenge you faced during the program?
จากใจจริง มีหลายอย่างเลยครับ
มีหลายอย่าง
แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ท้าทายที่สุดคือภาษา
ภาษา
คือภาษา
ภาษา
แต่ก็ได้มาอยู่ด้วยกัน
แต่ก็
อยู่ด้วยกัน
ได้มาอยู่ด้วยกัน ทุกคนพยายามหาวิธีสื่อสาร
หาวิธี
พยายาม
หาวิธีสื่อสาร
วิธีสื่อสาร
อ๋อถูก
ให้เข้าใจกัน
เข้าใจกัน
ผมคิดว่านี่เป็นประสบการณ์
เป็นประสบการณ์
ที่น่าจดจำและมีความหมายมากๆครับ
น่าจดจำและมีความหมายมากๆ
น้องเจาวุนเขาพยายามมาก ก็คือพยายามเรียนภาษาไทย ภาษาจีนอะไรแบบนี้ค่ะ
น่ารักจังเลยทุกคนเลยอ่ะอยากสื่อสารจริงๆ
น่ารักมาก
ไม่น่าจะใช่กับแค่คนกันเองในกลุ่ม แต่ว่ากับแฟนคลับด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ไหมคะขออีกสักคนได้ไหมคนไหนดีคะคุณหลิ
อ๋อ งั้นเชิญน้อง F4 ไหมคะ
F4 ครับผม
ครับ อย่างที่จะอุ่นว่าเมื่อกี้นะครับ สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็คือกำแพงทางภาษาครับ เพราะว่าพวกเรามาจากหลายสัญชาตินะครับทำให้วัฒนธรรมการใช้ชีวิตมันแตกต่างกันมากครับ แต่พวกเราก็พยายามเข้าหากันครับ เพราะพวกเราคือเพื่อนกัน อย่างเช่น MV Nice to Meet You อะครับ คือมันมีทั้งการร้อง การเต้น หรือการซ้อมอะไรหลายอย่างอะครับ ซึ่งมันยากมากครับ จึงทำให้แบบการสื่อสารทางภาษามันหายไปเลย และทุกคนก็ช่วยกันทำให้ผลงานออกมาดีที่สุดอะครับ
啊，โหใช่ไหม一开始当然不简单，但是有大家的支持，就是大家的陪伴，就结果也不错。那
是的，是的。
ยกตัวอย่างเช่นเขาเรียกอะไรซิงเกิลเพลง
ซิงเกิลใช่ไหม
อ่า
Nice to Meet You ครับ
OST ของเราใช่ไหมคะ
โอ้อุ๊ยไหนๆก็พูดถึงตัวเพลงนี้แล้วทำให้更加完整ทำให้สมบูรณ์มากๆคนนั้นขออนุญาตเรียนเชิญ
ใช่ ค่ะ
คนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังดีไหมดีไหมนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้เกียรติขึ้นมาด้านบนเวทีของเรานะคะ我们现在呢，掌声欢迎幕后的推手นะคะ来台上跟大家分享一下啊，是第一首歌，他们的第一首歌吗？的制作人คุณสงกรานต์รังสรรค์ปัญญาเรือนนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะผู้บริหารดับเบิลมาสให้เกียรติด้านบนเวทีครับผมว้ายแฟนคลับคุณสงกรานต์มาด้วยสวัสดีครับโอ้ยพี่สงเท่มากเลยครับ
对对，也是他们的第一首。
วันนี้
สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่สงดังๆหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห ขออนุญาตเรียกคุณสงไปเลยพี่สงคุณสงเลยนะคะหรือว่าเรียกพี่หนวดดีนะคะ
ครับ ครับ ส่งก็ได้ครับ
<laughs> พอดีติดตามอยู่ติดตามอยู่
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ อันดับแรกก็คงจะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่
ครับผม
ให้เกียรติมาร่วมแล้วก็สร้างความสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ให้กับเพลงเพลงแรกติดหูมาก
เรียกว่าผมได้รับเกียรติอย่างนี้ดีกว่าได้รับเกียรติได้มาร่วมโปรเจกต์ร่วมลงเรือลำเดียวกัน
อ๋อ <laughs> ใครฟังเพลง Nice to Meet You แล้วบ้างขอดูมือหน่อยค่ะ ขอดูมือหน่อยค่ะ โอ้โห 非常洗脑的ติดหูสุดๆเลยคุณสงกรานต์คะคอนเซ็ปต์เพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่า ขอบคุณมากครับ จะบอกว่าจริงๆ เพลงนี้มันเหมือนกับ จริงๆ เหมือนกับในรายการ Boys Lost เลยที่แบบว่าบางทีพอมันต่างที่ต่างคนต่างมาเนาะมันก็อาจจะมีอุปสรรคมากมาย
ใช่
เช่นกำแพงทางภาษาหรืออะไรที่แบบที่น้องๆบอกเมื่อกี้นะครับ ก็คิดว่าเพลงนี้กำลังจะสื่อสารว่าถึงแม้ว่าเราจะต่างคนต่างมา แต่ว่าเมื่อเรามีเวลาร่วมกันแล้ว ผมคิดว่านี่คือช่วงเวลาดีๆ ที่น่าจดจำไว้มันคือ
ใช่ค่ะ
Nice to meet you ฮะ
อืม
ใช่ค่ะยินดีที่ได้รู้จักใช่
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหมันสื่อสารได้ดีมากๆ แล้วฝ้ายก็แบบว่าอืม
<laughs> ขอบคุณมากครับ
คือฟังรอบเดียวท่องได้เลย
โอ้ดี
แล้วในมุมของโปรดิวเซอร์ควบคุมการผลิตจริงๆตั้งแต่เนื้อร้องเลยใช่ไหมเนื้อร้องทำนอง
ครับ ครับผม
คุณสงกรานต์คะ ความยากของการควบคุมการผลิตเพลงนี้เนี่ยทำงานน้องโอ้10 คนเลยเนาะมันคือตรงไหนยังไงบ้างคะ
ผมว่าจริง ๆ ก็เรื่องเดียวกันกับที่น้องๆอยู่ด้วยกันเนาะมันก็อาจจะมีเรื่องภาษาบ้างบางคำอย่างคำว่าด้วยมีภาษาไทยเนาะภาษาไทยเนี่ยความยากคือมีวรรณยุกต์
ใช่ใช่
เอกโทจีเอกโทตรีจัตวา
นา นาหนาหน้าหนาหนามีหมด
ใช่ใช่แต่ว่าบางทีภาษาอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะไม่มีวรรณยุกต์ที่แบบขึ้นสูงลงต่ำเหมือนกัน เขาเลยต้องจำเป็นเมโลดี้
อ๋อ
ทีนี้การออกเสียงเช่นเลย
เลย
อาจจะเป็นเลย
<gasps> วิมันไม่ง่ายเลยนะ
ใช่ หรือไม่ว่าเธอเป็นใครใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่
ไม่ว่าเธอเป็นใคร
อ่า
ใคร อย่างนี้ครับ อันนี้คือผมคิดว่ามันเป็นความยาก
อืมอืมโอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ แต่ไม่ได้เกินมือน้องๆอยู่แล้วนะ
นี่ไง
ใช่ครับ
ความสามารถของพวกเขาเพียงพอ
เพียงผมว่าเกินคำว่าเพียงพอนะเกินคำว่าเพียงพอครับผม
<laughs> 刚才 producer 分享了啊，这一首歌的概念啊，还有啊制作的最大的挑战。
是是，
嗯，那我们来听他们好不好？
好呀好呀。
嗯，น้องๆจ๋า对你们来说，唱这首歌最大的挑战是什么？ The biggest challenge of singing this song, what is it for you?
ถามใครดีอ่ะคุณหนึ่งคุณ
ให้ใครมาตอบไหม
เออนะเดี๋ยวลองแบบว่าสักคนหนึ่งดีไหมฮะเดี๋ยวมาลองมาตอบหน่อยคุณจุนซู
อ่าโอเคโอเค
จุนซูจ้าครับผม
我吗？啊，我觉得，因为那个我们的歌的歌曲全部那个90%都是泰语，所以那个是最难点吧。但是除了这个问题，跟大家一起拍 MV，对我来说非常美好的回忆。好，谢谢。
โอ้ยเขาพูดน่ารักหวานมากเลยนะบอกว่าใช่ไหมพอร้องด้วยกันมันก็กลายเป็นแบบกลับกลายเป็นแบบว่าความประทับใจความทรงจำที่ดีนะคะทีนี้อาจจะต้องให้พี่สงนำเพราะว่าแฟนๆมาถึงขนาดนี้แล้วเนาะในมุมของพี่สงค่ะ
ใช่
สิ่งที่แฟนๆไม่ควรพลาดเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าจะเป็นการรับชมรายการนะคะในมุมของพี่สงคืออะไรคะ
ส่วนตัวนะครับ
ครับผม
คิดว่าตัวรายการเนี่ย พี่ๆแล้วก็น้องๆได้บอกไปแล้วว่าทำไมถึงควรรับชมนะครับเพราะว่ามันก็มี ไม่เยอะหรอกครับที่เราจะสามารถรวมเด็ก3ประเทศมาอยู่ที่เดียวกันอยู่กันอีก20วันมี challenge มีต่างๆผมว่า มันแทบจะไม่มีใครทำเลย
ใช่ค่ะเป็นเรื่องแรกเลยค่ะ
อันนี้คือเป็นครั้งแรกเนี่ยผมก็เลยคิดว่า ถ้าไม่ดู Boy Lost in Thailand แล้วจะดูแบบนี้ได้ที่ไหน
อืม
อันนี้สำหรับตัวรายการนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวเพลงสำหรับผม ถ้าในมุมโปรดิวเซอร์ผมไม่ได้มองสิ่งนี้ว่ามันเป็นเพลงนะครับ ผมมองว่าสิ่งนี้คือความตั้งใจของน้องๆฮะ
อืม
ไม่ว่าน้องๆจะพูดภาษาไทยได้หรือเปล่าแต่ทุกครั้งที่เห็นน้องซ้อมหรือน้องมา record หรืออะไรก็แล้วแต่ พอผมเห็นทั้งหมดแล้วผมไม่นับสิ่งนี้ว่าเป็นเพลงแล้วครับนี่คือความตั้งใจฉะนั้นแล้วสำหรับผมผมฝากความตั้งใจน้องๆเหล่านี้ ไว้กับทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ
ปรบมือให้พี่ส่งหน่อยพวกเราซึ้งจังเลยอ่ะ
มาครับ
น้องๆล่ะครับในมุมของน้องๆเองนะคะ最大的理由为什么大家要观看要来听这一首歌观看这个节目นะคืออะไรนะคะ
เราว่าเราไม่ spoil เยอะดีกว่าไหม
ไม่สปอยเยอะ
เราให้พ่อเขาแสดงให้ดูเลยดีไหมคะ
ได้
我觉得还是不要说
อยาก
ดีครับ
太多，直接看他们表演比较好，是不是？
จริงค่ะเห็นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ไม่แน่ใจน้องๆพร้อมนะพร้อมนะเดี๋ยว
准备好了是吗？
Everyone is ready, right? ทุกคนแล้ว
Ready.
นะทุกคนพร้อมแล้วนะคะ
Audio Jungle.